ทูน่าผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะสำหรับทูน่าผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ค่ะแนะนำให้ทานเป็นทูน่าในน้ำมันหรือว่าทูน่าในน้ำแร่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A ค่ะ GFR มากกว่า 45% ก็ทานได้ในปริมาณที่เหมาะสมทานสลับกันไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะที่ GFR เนี่ยต่ำกว่า 45% นะคะเวลาทานทูน่าเราก็ตักทานแต่ชิ้นเนื้อนะคะน้ำมันหรือน้ำแร่ก็ไม่ต้องตักขึ้นมาเยอะนะคะและเราจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะเราต้องคำนวณดูว่าใน 1 มื้อนะคะเราสามารถทานโปรตีนจากเนื้อปลาเนี่ยได้เท่าไหร่ต่อมื้อนะคะยกตัวอย่างเช่นเราทานได้2ช้อนต่อมื้อนะคะเราก็ต้องตักทูน่ามาแค่2ช้อนเท่านั้นแบบที่เป็นช้อนโต๊ะนะคะเราจะต้องตักแบบไม่พูนนะคะเพื่อที่เราจะได้รับโปรตีนที่เพียงพอที่เหมาะสมค่ะซึ่ง1ช้อนนะคะสำหรับเนื้อทูน่าก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 กรัมนะคะถ้าเราทาน2ช้อนเราก็จะได้โปรตีนอยู่ที่7กรัมนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อมา1กระป๋องนะคะเราก็จะต้องตักแบ่งออกมาให้ได้ปริมาณตามที่เหมาะสมที่เราทานได้ต่อมื้อเท่านั้นนะคะไม่ควรทานทั้งกระป๋องนะคะถึงจะทานได้ก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยเพื่อที่จะทำให้ BUN ไม่สูงครีเอตินินก็จะได้ไม่สูงและ GFR เราจะได้เพิ่มขึ้นนะคะร่วมด้วยช่วยกันอาหารคือสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะกินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีฝากเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ